ก็อยู่กับ เกม Minecraft สวัสดี ทุกคนจริงๆ จริงๆแค่ภาษีภาษาของเรา ก็จะทำให้เรามีความสุข ความสุขที่เราได้มาซึ่งแสนยาก อ่ะและนี่ก็คือตัวละครอวตารของเรา ยัง เป็นตัวฟรีเนาะ ก็คือแบบตัวอื่นอะมันมีน้อยมากเลยตัวฟรีอะตัวให้ skin ให้เล่นอะเออเอาแล้วกดมาอะไร โอ้ โอ้ อะกดสร้างสร้างเกมก่อนมันจะมันจะเป็นเกมเหมือนเดิมไหมวะ โอ้ my god แป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นคลิปภาพนะทุกคน แต่ เมื่อกี้ฉันขอถามนะคะฉันจะกดปุ่มซ้ำสาม จะกดปุ่มซ้ำสองครั้งทำไมคะ เออ งงเนาะมานั้นเชิญทุกท่านไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะคะ เริ่ม อ่า ก็เข้ามาแล้วนะทุกคน เอ้ย ทุกคนเห็นแกะตรงนั้นบ่ อุ้ยมีแกะสองตัวด้วย โอ้ เราต้องฆ่ามันมากระโดดไปฆ่ามันเลย เออเออโอ๊ย เจ็บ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  ฆ่าฆ่ามันฆ่ามันมันฆ่าพ่อเรา มันฆ่าพ่อเราเราต้องฆ่ามัน มันฆ่าพ่ออันนี้เนื้อแกะเนื้อแกะ อุ้ยเนื้อแกะเนื้อแกะ เราก็ต้องฆ่าอีกตัวด้วยฆ่าอีกตัว ฆ่าอีกตัวฆ่าอีกตัว อี จุ๊บอีจุ๊บ มาสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ตัดไม้ ควรทำตั้งนานแล้วนะแต่ไม่ทำงงมาก อะตะอะตรงนี้มีด้วยเหรอ เอออะตรงนี้ก็มีเออ อะสิ่งที่เราต้องทำอย่างต่อไปก็คือขุดหลุมฝังตัวเองนะ เพราะอะไรเพราะนี่เป็นคลิปภาคยังไงล่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะและเสียงที่พูดอยู่ก็เป็นเสียงนอกคลิปด้วยนะ ประดินอ่ะเอาดินมาก่อน ลงหลุมลงหลุมลงหลุมดิ ลง เออลงได้สักที อันนี้ไม่ขัดแท้นั่นนี่อ่ะแล้วก็กด ปิดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสอนไอ้นี่เนาะ อ๋อ อะไรวะอะไรวะ วงจร อ่ะ อ่า นี่ก็จบกันมาแล้วคลิปนี้นะทุกคนเรา คลิปหน้าเราจะมาสอนไอ้นี่เนาะเราจะมาสอนโหลดเกม Minecraft ฟรีนะคะ ว่าทำยังไง